ประชาธิปัตย์เปิดแคมเปญเปิดฟ้าใหม่ไล่เมฆเทาตามบี้แก๊งข้ามชาติฟอกเงินโยงอดีตรัฐมนตรีช่วยที่พรรคประชาธิปัตย์ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แถลงการเดินหน้าทำการเมืองสุจริตขจัดทุนเทาผู้มีอิทธิพลรวมถึงปัญหาสแกมเมอร์ผ่านแคมเปญเปิดฟ้าใหม่ไล่เมฆเทาของพรรคว่าหลังสหรัฐอเมริกากำลังออกร่างกฎหมายการต่อต้านสแกมเมอร์และมีแบล็คลิสต์ 43 รายชื่อซึ่งหาก 43 คนดังกล่าวเกี่ยวข้องกับประเทศไทยก็ต้องดำเนินการโดยเร็วเพื่อไม่ให้ประเทศไทยถูกตรวจสอบจากนานาชาติและตกเป็นเป้าสายตานานาชาติเป็นแหล่งฟอกเงินยืนยันว่าไม่ได้มุ่งหวังโจมตีทางการเมืองแต่เพื่อประโยชน์สาธารณะจากการตรวจสอบของคณะทำงานพรรคประชาธิปัตย์พบการกระทำต้องสงสัยของบุคคลเช่นนายยิมเลียกนักธุรกิจชาวกัมพูชานายเบนจามินมาเออร์เบอร์เกอร์นักธุรกิจและล็อบบี้ยิสต์รวมถึงยังเชื่อมโยงบริษัทและสถาบันการเงินทั้งในไทยและต่างประเทศเช่น BIC Bank Cambodia และ BIC Bank Lao ที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยเช่นบริษัทที่มีทุนจดทะเบียน330 บาทแต่สามารถซื้อบริษัทที่มีทุนขนาดใหญ่และกู้เงินได้มากกว่า600 ล้านได้หรือรวมถึงบริษัทที่หลีกเลี่ยงกฎหมายพยายามนำต่างด้าวมาเป็นนอมินีถือหุ้นอย่างซับซ้อนเพื่อให้เกิน49%ตามที่กฎหมายไทยจำกัดหรือเชื่อมโยงบริษัทพลังงานใหญ่ของประเทศซึ่งเกี่ยวพันกับอดีตรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งพรรคจะใช้หลักสากลมาตรวจสอบโดยเฉพาะธุรกรรมการเงินเพื่อให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ส่งต่อให้หน่วยงานเกี่ยวข้องของรัฐตรวจสอบเช่นปปง.กลต.และกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่ออายัดเส้นทางการเงินของบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งอาจมีความเชื่อมโยงถึงการเมืองเพราะหลายเหตุการณ์มีการตั้งข้อสังเกตมีบุคคลพยายามเข้ามาถือหุ้นบริษัทพลังงานไทยและยังอาจโยงถึงความขัดแย้งไทยกัมพูชาและความสูญเสียทรัพย์สินของประชาชนด้วยเมื่อพรรคประชาธิปัตย์รวบรวมข้อมูลเสร็จสิ้นหัวหน้าพรรคจะมีการแถลงข้อเรียกร้องและข้อเสนอของพรรคถามว่าก่อนหน้านี้ประชาธิปัตย์ไม่เคยมาแตะเรื่องเหล่านี้ร้อยตำรวจเอกพงศกรชี้แจงว่าที่ผ่านมาพรรคมีการดำเนินการตลอดตั้งแต่สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยแต่ในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่านอาจไม่ได้ดำเนินการแต่ก็ถือเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองในการช่วยกันตรวจสอบโดยเฉพาะอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ยึดถือการเมืองสุจริตจึงต้องการทำให้เป็นตัวอย่างการเมืองสุจริตเพราะหากการเมืองทุจริตก็จะเป็นปัญหาอย่างที่เกิดขึ้นเช่นดีลลับเรื่องเทาหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศยืนยันว่าพรรคจะทำเพื่อประโยชน์ประเทศหลังจากนี้พรรคยังจะมีการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้อีกครั้งเพื่อให้สังคมเห็นความเชื่อมโยงและให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการต่อไป